เธอควรเลิกต้อง
สวัสดีครับก๊อต ChainatSound ครับ คลิปนี้พาชม Isuzu Dmax 4 ประตู ลูกค้ามาจากไทรน้อยนนทบุรีนะครับ ชุดโปร 45,000 บาท ชุดนี้ยอดฮิตมากครับ ฟังในรถได้นอกรถดี เสียงแหลมหูช้าง JBL ครับ เสียงกลาง 8 นิ้วติดตั้งช่องเดิม GJ เป็นตู้หลังเบาะนะครับ ตู้หลังเบาะ GJ 10 นิ้วดังมันนั่งสบาย ใครอยากได้ 12 นิ้วแจ้งได้ครับ ทำได้ในราคาเดียวกัน แต่จะขยับเบาะมากกว่าเดิม ขยับเบาะมากกว่า 10 นิ้วครับ นี่ครับ 10 นิ้วก็นั่งสบายๆนะครับ ขยับเบาะเยอะหรือน้อยสังเกตตรงนี้ครับ จุดนี้ถึงคอนโซลกลางยังกว้างๆอยู่ครับ ถ้าคันไหนขยับเบาะเยอะแทบจะชนเลยครับ และแบบนั้นจะนั่งลำบาก งานติดตั้งดูเดิมๆ นี่ครับ Power Amp อยู่ใต้เบาะ ซ้ายขวา DSP 1 ตัว เดี๋ยวพาชมระบบฟิวนะครับ ระบบฟิวร้าน ChainatSound แยกอุปกรณ์ทุกตัวจากหน้ารถนะครับ ตัวที่ 1 Power Amp ขับซับ ตัวที่ 2 Power Amp ขับกลางแหลม ตัวที่ 3 เป็น DSP ครับ มีอุปกรณ์กี่ตัวผมแยกจากตรงนี้ทั้งหมดครับ เวลามีปัญหาเราเช็คตรงนี้ได้เลย ไปสายกาวครับ มีสายบวกออกจากแบตเตอรี่ และต้องมีสายกาวกลับมาครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมพาฟังเพลงนะครับ เปิดจาก
เอาฉันออกไป
โทรศัพท์ มือถือยิงเข้าไปที่บลูทูธของ
จากความสัมพันธ์นี้สักที
DSP ครับ
ถ้าเป็นได้แค่ที่สองของใคร ฉันไม่ต้องการ ผิดที่ฉันไม่รู้ว่าเธอมีเขาอยู่แล้ว เธอเก็บความลับนี้ไว้เพราะยังอยากมีฉันอยู่ เมื่อความเป็นจริงเปิดเผยทุกอย่างใจแทบสลายล้มทนอยู่เหมือนบทละครน้ำเน่า รักสามเศร้าเราสามคน เอาฉันออกไปจากความสัมพันธ์นี้สักที หากเป็นได้แค่ที่สองของใคร ฉัน ไม่ต้องการแต่ต้องเป็นชู้รักของเธอฉันไป เองดีกว่าไม่อยากทำร้ายใคร เธอควรเลิกต้องใจรักเรามันผิดตั้งแต่เริ่มแล้ว
นี่นะครับ เสียงดี คมชัด นักร้องชัด ดนตรีครบ งานติดตั้งดูเดิมๆแบบนี้ ใครชอบสไตล์นี้ก็ติดต่อมาได้ครับ 0830757744 ก๊อตครับ สวัสดีครับ